หาน นาแล้งนาล่มจงอางเจ้าหัวกระบาลที่ไหนทำกินแบบไหนแบบไหนแบบนี้เครียด
หัวกระบาลที่ไหนทำกิน
โอ้ยดองแดงตั้งแต่เป็นดักแด้ก็ทำงานทุกอย่างทุกคนห้ามกลางเกิดได้ใหญ่มาก็อืดเครื่องแด่ธรรมชาติเป็นพิษเกิดความวิปริตจึงสัญจรล่าบ้านตายกลับมาลงตลาดหมอชิดลำกันเหลือชีวิตสมัครงานแสนยากด้วยทางเดินโดนก็หาซ่องโจรโชยากจนจึงจะจนซ้ำเติมก็จะเริ่มทำงานก็ต้องให้ผ่านพ้นไป ทนทนทน ทนทนทน
ทนทนท น เออ
แบบไหน
แบบไหนแบบไหน
ไหนเอหะกามใหญ่ดังยุบมันจะงอกจะหุบมันก็เป็นเรื่องของดัง
แบบ
บางคนที่ก็มีกระตังไม่เห็นเขามีดังก็ยังประกันยกยอ
เฮ้อเฮ้อ
ขานมันเป็นเรื่องยุบหนอการกำเนิดเกิดก่อมันเป็นเรื่องปวดร้าว ชาวดินหรือว่าชาวดาวสิ้นสุดสู่เจ้าก็ตายคือกัน สวัสดี
ดี
แข่งเรือเนี่ย
โอ้ยแว่นนี่ช่วยอะไรเยอะเลยนะ
แข่งเรือแข่งเรือ
โอ้ย
เพลงนี้เด็กเกิดเลยเนี่ย
มีแว่นนี่
แข่งเรือแข่งเรือ
มันตามเก่งเรือแม่ต้องตามชนด
แบบไหน แบบไหน
เพลงนี้เด็กเกิดเลยเนี่ย
เพลงนี้ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา